สวัสดีค่ะ น้องส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 631 นะคะ 631 รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ กลับมาแล้วกับงานผ้าชีฟองไซส์กำลังดีไซส์ 42 ค่ะ ชีฟองตัวนี้นะคะเป็น free size อกเสื้อ 42 นิ้ว ความยาว 24.5 นิ้วเอาบอกไซส์ก่อนเลยนะคะ อกเสื้อวัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ 42 นิ้ว จะบอกว่าไซส์ 42 เป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดในบรรดาทุกไซส์เลยนะคะ เป็นไซส์กลางๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ความยาวตัวนี้กำลังดีเลยค่ะคุณแม่ค่ะ คุมสะโพกนี่สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ไม่แต่ก็ไม่ได้ยาวเกินไปนะคะ ตัวนี้ความยาว 24.5 นิ้วค่ะ นี่เลยนะคะ คุมเป้าคุมสะโพกเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้แล้วก็ราคาน้องน่ารักมากๆด้วยนะคะ เป็นผ้าชีฟองเนื้อดี แล้วก็มีงานตกแต่งที่สวยงาม แต่ว่าตัวนี้ทำราคาเบาๆให้แต่แรกว่าจะขึ้นแบบ729อะไรอย่างนี้ดีไหมไม่เอาคุณแม่ค่ะ เอา 690 บาทพอนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ เอาไปเหอะคืนกำไรให้ลูกค้าน่ารักกันมาทั้งปี ตัวนี้ 690 บาทค่ะ มีชีฟองเนื้อดี แล้วก็มีซับในทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็มีการตกแต่งที่น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบรายละเอียดงานกันนะคะ คุณแม่คะสำหรับตัวนี้ค่ะ งานนะคะน้องจะเป็นคอกลมนะคะ คอกลมแบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ คอตัวนี้สวยกระเถิบเสื้อนี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบว่าคอกลมแบบคอกลมชิดเกือบจะชิดคอชิดคอก็ว่าได้นะคะ โดยด้านหลังเนี่ยเราจะมีกระดุมคอให้ 1 เม็ดนะคะ เวลาใส่ก็ต้องแบบถอดกระดุมคอเนาะเขาจะเป็นคอกลมแบบประมาณนี้คุณแม่กำลังแบบเป็นผู้หญิงหวานๆเนาะคอกลมอันนี้ให้ดูตรงช่วงคอก่อนนะคะ ตัวนี้มันไม่ได้แบบกลมปาดหรือว่าแบบกลมปีนนะคะ มันไม่ได้รำคาญแต่มันดูสวยกำลังดีสำหรับหลายคนแบบว่าแม่อยากได้งานคอแบบปิดๆตัวนี้เลยคุณแม่คอสุภาพเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยคอสวยเอาจริงๆคอสวยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นะคะ ทีนี้อ่ะดูรายละเอียดงานนะคะ มีเดินเทปลูกไม้ประดับตกแต่งแบบนี้ให้รอบคอนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแขนกระบอกค่ะ ซึ่งตรงแขนกระบอกนะคะ ปลายแขนเนี่ยก็คือจะมีใช้เป็นแบบผ้าบุหงา ผ้าเนื้อบุหงาค่ะ คุณแม่ค่ะบุหงานะคะ ลายแบบน่ารักเป็นดอกไม้กระมุงกระมิงตุงติงตรงนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นชายเป็นปลายแขนให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีความแบบซีทรูของเนื้อบุหงาเนาะเนื้อบุหงาเขาก็จะมีความแบบซีทรูมันก็ทำให้ดูแบบไม่แข็งไม่ตันนะคะ เพราะว่าตรงช่วงตัวของเราเนี่ยคือมันมืดไปหมดแล้วนะคะ ตรงแขนอ่ะก็จะมีความเห็นซีทรูเห็นเนื้อเราเล็กๆตรงนี้นะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ประมาณครึ่งท่อนแขนด้านล่าง ตัวนี้สุภาพเรียบร้อย แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นซีทรูอย่างที่บอกไปมันจะทำให้เห็นไหมคะมันจะเห็นเนื้อเรานิดๆมันทำให้ลุคตรงของเสื้อตัวนี้ดูไม่ตันเกินไปเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะอ่ะคอกลมแขนกระบอกนะคะ ปลายแขนจะเป็นแต่งด้วยผ้าบุหงาลายดอกไม้น่ารักปุ๊กปิ๊กของเราตัวนี้ลายนี้นะคะ เวลาใส่ก็อย่างที่ให้ดูไปเนาะจะเป็น C2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงหน้าอกค่ะ ก็มีเป็นเนื้อลูกไม้นะคะ จะเป็นบุหงาแฟชั่นเนาะก็คือจะเป็นลายดอกแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมีความแบบหวานได้เปรี้ยวได้น่ารักได้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะด้วยความที่เนื้อผ้าเขาก็จะมีแบบรายละเอียดเป็นเพชรแฟชั่นนะคะ ติดเข้าไปแบบนี้ด้วยนะคะ มันไม่ได้แบบออกง่ายขนาดนั้นคุณแม่ค่ะยิ่งรีดยิ่งแน่นเนาะยิ่งรีดยิ่งแน่นนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อผ้าชีฟองนะคะ ซึ่งแบบว่าจะมาจับจีบรูดระบายให้ตรงช่วงหน้าอกเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ เพิ่มความอ่อนหวานให้กับตัวเสื้อเนาะซึ่งตัวนี้เวลาใส่ออกมาแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ซึ่งว่าตรงเนี้ยช่วงสำหรับตัวเนี้ยช่วงอกอ่ะสวยสวยเลยทีเดียวนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือลายเป็นเนื้อแบบบุหงาแฟชั่นเนาะเนื้อลูกไม้บุหงาแฟชั่นนะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้ ซึ่งจะมีแบบเม็ดเพชรเล็กๆนะคะ ประดับตกแต่งโปรยๆให้นะคะทำให้เสื้อมันดูไม่ตันเกินไป แล้วก็มีระบายนะคะ2ชั้นจับลูกระบายนะคะ แบบนี้เป็นแถบ2ชั้นลงมา ตัวเสื้อก็จะเป็นทรงปกติแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกมันจะเป็นทรงตรงแล้วก็แบบยาวๆลงมานะคะ ช่วยให้หุ่นเราดูผอมเพรียวด้วยนะคะ อันนี้คือลุคค่ะ ลุคของเสื้อตัวนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ใส่ได้เรื่อยๆนานๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็เนื้อผ้าตัวนี้จะมีซับในให้นะคะ เนื้อผ้าจะเป็นชีฟองเนื้อดีนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ชีฟองแบบบางๆเหม็นๆไม่ใช่เนื้อนั้นไม่ใช่สากผิวเนาะ แล้วก็งานตัวนี้จะมีซับในให้ค่ะ จะมีซับในให้ทั้งตัวเลยทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังก็อย่างที่บอกให้เห็นไปนะคะ จะเห็นแถบลูกไม้แล้วก็มีกระดุมคอนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ทีนี้สีรุ่นนี้จะทำออกมาเป็นแบบสีสันแบบ สดใส colorful ต้อนรับเทศกาลแบบว่าเฉลิมฉลองท่องเที่ยวนะคะ จองทริปกันรัวๆเลยไหมคะคุณแม่ สำหรับปีนี้นะคะ สีที่ส้มใส่มาเปิดคลิปตัวนี้ใส่ยิ่ง match กับกางเกงโทนขาวโทนครีมโอ้โหยิ่งแบบดูดีมากๆนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ตัวนี้สีที่ส้มใส่มาเปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีม่วงเม็ดมะปรางค่ะ สีม่วงเม็ดมะปรางนะคะ สีโทนใหม่ สีม่วงเม็ดมะปรางค่ะ สีม่วงเม็ดมะปราง สีนี้จะบานเย็นก็ไม่ใช่จะม่วงก็ไม่ใช่เป็นม่วงผสมบานเย็นบานเย็นผสมม่วงเป็นโทนม่วงเม็ดมะปรางค่ะสำหรับสีนี้นะคะ สีเก๋ไก่แล้วก็ดูแพง คุณแม่ราคาแค่ 690 บาทนี่รวมจัดส่งฟรีนะ และคุณแม่ดูแพงเกินราคาไหมสำหรับลุคนี้นะคะอ่ะสีม่วงเม็ดมะปราง สีที่ 2 จะเป็นโทนโอรสค่ะ บอกแล้วว่าแบบ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูอันนี้หวานนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเทานกพิราบค่ะ สีเทานกพิราบค่ะ สีนี้ นี่แล้วก็ดูเห็นไหมคะเห็นเม็ดเพชรโปรยๆเล็กๆนะคะสีเทานกพิราบ690บอกเลยว่าสีสวยเนาะแล้วก็สีที่เห็นไปแล้วนั่นก็คือสีม่วงอ่อนดอกมะเขือค่ะสีม่วงอ่อนดอกมะเขือมีวันนี้จะโทนสดใสทั้งหมดเลยนะคะด้วยรูปแบบเขาที่แบบว่ามีลายตกแต่งเป็นแบบว่าพวกดอกมงดอกไม้น่ารักแบบนี้แล้วก็แบบว่ารายละเอียดเป็นคุณอนงคุณแม่ใครอยาก cover ถ่ายรูปเป็นคุณอนงตัวนี้ใช่เลยใส่กับ กระโปรงบานสีครีมแล้วก็แบบนี้ ใส่ทับเข้าไปคุณแม่ใช่เลยนะคะอ่ะสีนะคะสีโอรสเห็นไหมคะรายละเอียดหวานนะคะแล้วก็สีเทานกพิราบใส่กับโทนครีมเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะลุคนี้แล้วก็สีม่วงอ่อนนะคะแล้วก็สีม่วงเม็ดมะปรางค่ะ690 บาท free size อกเสื้อ42ค่ะรหัส631สีที่2ค่ะตัวนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนดอกมะเขือค่ะใส่มาให้ดูแล้วนะคะโทนนี้ก็โทนหวานได้สุภาพเรียบร้อยได้นะคะสีม่วงอ่อนดอกมะเขือค่ะใส่มาให้ดูค่ะคุณแม่เห็นลายดอกชัดๆนะคะตัวนี้ด้านบนนะคะรายละเอียดด้านบนน่ารักมากหรือใครใครจะใส่แบบทับก็ได้นะตัวนี้นะคะก็จะได้ลุค fierce ขึ้นมานิดนึงเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงแบบนี้ค่ะนี่ทับก็ได้แบบนี้สวยอยู่นะคะรุ่นนี้ราคาน่ารักแค่690 บาทค่ะสีม่วงค่ะ แขนนะคะ3ค่ะของรหัส631 631นะคะสีที่3จะเป็นสีโอรสอ่อนค่ะสีโอรสอ่อนรุ่นนี้ไม่มีชมพูนะคะจะมีโทนหวานก็คือจะเป็นม่วงดอกมะเขือกับสีโอรสอ่อนนะคะสีตัวนี้ค่ะแต่งหน้าให้เปรี้ยวก็ลุคเปรี้ยวได้แต่งหน้าให้หวานก็หวานได้นะคะสำหรับตัวนี้โอรสค่ะใส่ทับก็ได้คุณแม่เดี๋ยวขอติดไมค์กันดีกว่า ใส่ทับก็สวยหวานแบบนี้อาจจะเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะคะตัวนี้นะคะใส่ทับก็ได้ก็จะแบบดูเข้ารูปยิ่งขึ้นนะคะสีโอรสค่ะ โอรสเนี่ยจะเห็นลายชัดเนาะจริงๆคือมันเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าพอเป็นสีอ่อนเนี่ยมันก็จะแบบด้วยความที่เขาเป็นแบบเนี่ยจะเห็นชัดนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้กุ้งกิ้งเนาะกุ้งกิ้งมากๆเลยค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็น C2 บุหงา C2 ก็จะเห็นแบบลายดอกไม้นะคะรับกันกับความหวานช่วงบนนะคะรหัส631สีโอรสค่ะ free size อกเสื้อ42นะคะรุ่นนี้แค่690 บาทเท่านั้นค่ะ631ค่ะ631สีสุดท้ายแล้วตัวนี้จะเป็นสีเทานกพิราบนะคะสีเทานกพิราบคุณแม่เดี๋ยวอาจจะซบใส่ลองใส่ทับหรือลองพับดูนะคะลองสมมติเราทับไปในกางเกงก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะลุคนี้ก็แบบดูดีดูเปรี้ยวแล้วก็ดูเข้ารูปยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยาก 24.5 นิ้วนะคะก็แล้วแต่เลยใครอยากได้งานใส่คลุมสะโพกนะคะคลุมเป้าก็รุ่นนี้เลยค่ะคลุมอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้ยาวไปแม่ไม่ชอบนะคะคุณแม่สามารถทับเข้าไปในกางเกงได้จะได้ลุคเปรี้ยว fierce ขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณนี้ค่ะ สีเทานกพิราบสีนี้ก็จะดูแบบสุขุมขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูเรียบร้อยสุขุมนะคะสำหรับ3สีแรกจะดูขี้เล่นเนาะม่วงเม็ดน้ำปรางก็จะเปรี้ยว fierce นะคะ2สีตรงกลางหวานค่ะม่วงดอกมะเขือแล้วก็สีโอรสอ่อนเนาะตัวนี้ก็จะแบบดูสุภาพเรียบร้อยค่ะสีเทานกพิราบ free size 42 นะคะตัวนี้ความยาว 24.5 free size อกเสื้อ 42 ราคาเพียง 690 บาทเท่านั้นนะคะมีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังนะคะรายละเอียดงานนะคะคุณอ่านน่ารักเนาะตัวนี้นะคะนี่ สี่สีส้มใส่ให้ดูครบแล้วนะคะคุณแม่สามารถย้อนคลิปดูได้เลยจนกว่าจะพอใจว่าชอบสีไหนที่สุดหรือรอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยค่ะตัวนี้เป็น free size 42 กำลังดีค่ะไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินแล้วค่ะก็ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ